สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นนักเก่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาเปิดประตูสู่ Aku กันนั่นเอง หรือว่ากระทืบเจ้า Wicked Cat Wicked Tank และ Wicked Axe พร้อมกันนะฮะ โดยผมก็จะใช้ทีมเซตหลักเลยนะฮะในการไปเล่นด่านนะฮะ มา ถ้าพร้อมนะฮะก็ไปกันเลยครับ มา <laughs> ไม่รู้นะฮะว่าจะผ่านหรือเปล่า เพราะว่าตอนเล่น Crazy ไอ้ Manic ไม่ใช่ Manic Wicked Axe นี่เรียกว่าค่อนข้างจะตึงนะฮะ โอเค ออกมาแล้ว นะฮะ <laughs> โอเค เจ้าแมวน้อย เจอบาล็อกไปหน่อยฟาดไป <laughs> ทีเดียวโล่แตกอะ่ะ คืออะไรอะเรียบร้อยเอ้ย ยังไม่เรียบร้อยแป๊บนึงทีเดียวโล่แตกนะฮะ โล่มันต้องบางขนาดไหนกันครับเนี่ย เรียกการู้ไปนะฮะ แคนแคนนะฮะ ไม่ได้ตะปบโล่ของเจ้าขวาน แคนแคนขอสักป้ามนึง บาล็อกก็ได้ โอ้โล่ค่อนข้างหนาครับ โอเคสวยโล่แตกละ และก็โล่กลับมาใหม่ใสกิ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ บาล็อกติด strength ฟาดไปทีเดียวพังเหมือนกันนะ โล่ของเจ้าแม่ไม่ใช่แมนิก Wicked Axe นะฮะ โอเค โอเค <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย easy นะฮะ easy เกินนะฮะ โคตรง่ายนะง่ายง่ายง่ายนะ สบายสบายครับด่านนี้ บาล็อกฟาดสองทีบ้านก็บึ้มแล้ว สวย โอเคครับได้ 30 กระป๋องแมวนะฮะ แล้วก็ leadership ด้วยนะฮะ ว้าว โอเค ปลดล็อกแล้ว Aku นะฮะ มาเอา mission กันก่อนครับผม 100 กระป๋องแมวแบบฟรีฟรีก็ของฟรีอะนะ <laughs> โอเค งั้นเราไปลองเล่น Aku กันดูดีกว่านะครับ โอเค มาละกับ Aku นั่นเองนะฮะ ผมคงไม่รอดูเจ้าเรื่องราวนี้มันเล่าจนจบนะ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ skip ไปนะฮะ โอเค ด่านแรกกับ Korea นะฮะ หรือว่าด่านเกาหลีนั่นเอง มา เลยนะฮะ วู้เพลง Aku ค่อนข้างเพราะนะ ผมค่อนข้างชอบนะฮะ เพลง Aku เพราะดีนะฮะ โอเคมาพร้อมละด่านแรกน่าจะง่ายๆหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ง่ายไม่ง่าย <laughs> ไม่ง่ายแล้วนะฮะ หมากัดทีแคนแคนกระเด็นนี่ถือว่าโอ้โหหมากัดแรงมากนะฮะ กัดหนึ่งครั้งแคนแคนกระเด็นนี่แบบ ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ค่อนข้าง damage รุนแรงเลย มาบาล็อกฟาดไป บาล็อก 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 บาล็อกฟาดไปนะฮะอุ้ยหมากัดแรงมากนะทุกคนเฮ้ย หมาแบบกัดทีแคนแคน knockback นี่ถือว่าโคตรแรงนะฮะ โอเคมาดันถึงบ้านแล้วนะฮะ บาล็อกติด strength น่าจะ one shot ปะ ไปฟาดไป อุ๊ยอุ๊ยอ้าว บาล็อกตาย <laughs> คืออะไร อะไรคือความที่บาล็อกตายครับ มานะฮะ โอเคบาล็อกฟาดไป เฮ้ยทำไมบาล็อกมันตีไม่ค่อยเข้าบ้านเลย อ้าวทำไมบาล็อกตีไม่ค่อยเข้าอ่ะ ดูสิครับทุกคนแบบบ้านแบบเลือดแทบไม่ลดเลยอ่ะที่บาล็อกตีไปอ่ะ หรือว่ามีแท้งให้ ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ มาก็ไปลองเล่นอีกด่านหนึ่งดีกว่านะฮะ เอ๊ะอะไรขึ้นมา อ๋อ เป็นข้อมูลนะฮะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Aku ต่างๆ มาครับกับด่านฟิลิปปินส์ มานะฮะ จะยากจะง่ายขนาดไหนนะฮะ มา เจ้าหมีนะฮะ โอเค เห็นเขาบอกว่าเจ้างูเนี่ยมีโอกาสติด Surge Attack ด้วยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หมีตะปบทีบาล็อกกระเด็น แล้วโคตรแรงนั่นน่ะ โอ๊ย อ้าว บาล็อกตายแล้ว <laughs> คืออะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยโอเค นี่ไงติด Surge โอ้โห หายพรึบพรับเลยนะฮะ มา แคนแคนตะปบไปลูก ตะปบโดนอะไรไม่รู้นะฮะ แคนแคน รอตังครับ ฟาร์มตังนะ ผมอยากเรียกการุนะฮะ ทำไมหมีด่านนี้มันตีโหดจังครับ ตีทีนี่บาล็อกกระเด็นนี่แบบ oh my god ตีแรงมากนะฮะ ส่งการุมานะฮะ ศัตรูติด Surge Surge นี่แบบเท่มากนะ เป็นการโจมตีที่โคตรเท่นะฮะ อย่าให้มี stack กันได้เยอะนะ ไม่งั้นแบบ <laughs> น่าจะลำบากอะ โอเคนะฮะ มาการุ การุฟาด โอ๊ย ฟาดไม่โดน การุขอจังจัง ขอจังจังการุฟาดไป สวยการุแรดมานะฮะ แรดมา การุไม่ถึกกับแรดซะด้วย เพราะแรดเป็นสีแดงนะฮะ การุถึกกับสีขาว การุกระเด็นละ ศัตรู damage แรงมากอะด่านเนี้ย เอาจริงนะฮะ ศัตรูตีแรงมาก โอเคนะ ส่งบาล็อกมา แล้วก็บามุดด้วยนะฮะ มา เลย ครับ ตอนนี้เราทางสะดวกแล้วครับ เริ่มดันบ้านได้เลยนะฮะ โอเค โอเค บาล็อกฟาดไป มันฟาดไม่ค่อยเข้าอ่ะมันเบาๆว่าผมรู้สึกนะ มันฟาดไม่ค่อยเข้าอ่ะครับ ทั้งบามุดการูบาล็อกเลยอ่ะ แต่ก็ผ่านมาได้นะครับกับ Aku นะฮะว้าว โอเคนะก็เรียกว่าได้เปิดประตูสู่ Aku แล้วนะฮะแต่ว่าแล้วก็ได้เล่นด่าน Aku ไปบ้างแล้วนะฮะซึ่งยากค่อนข้างยากใช้ได้เลยนะสำหรับเนื้อเรื่องของ Aku งั้นก็ประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะจุ๊บๆ